สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สอง ที่ลุงหนูจะมาแคสเกม Detention เป็นเกมเกี่ยวกับผีผีหลอนๆนะครับ เรื่องราวของเด็กผู้ชายที่ถูกขังอยู่ในโรงเรียน แล้วจะต้องพยายามหาทางกลับบ้านออกจากโรงเรียนให้เร็วที่สุดครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ฝนตกมาเรื่อยๆ ลงไปข้างล่างดีกว่า ใครอยู่ตรงนั้นเนี่ย ใครอะ ขึ้นไปดูเลย ทำไมมันนั่งอยู่บน ตรงนี้คนเดียว สรุปว่าผู้หญิงคนนี้ก็เผลอหลับไปเหมือนกับเราครับ แล้วก็ไม่ยอมไปไหนถ้ายังไม่เจอสร้อยคอที่เธอทำหายไป เราต้องรีบไปหาสร้อยคอก่อน อะไรอยู่บนนี้ รีบไปดูเลยดีกว่า ไปทางนี้แล้วกัน ห้องนี้ไหม จะอยู่ตรงไหนนะ อ่า ใช่ไหม เหมือนอะไรอยู่ข้างในแต่เอื้อมไม่ถึง ต้องไปหาอะไรมา อ่าเจอร่มแล้ว เอาร่มเกล็กเกี่ยวเข้ามา ได้สร้อยคอละ เอาไปคืนให้ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ดีกว่า เอามาคืนให้เรานะ อ่ะออกจากที่นี่ดีกว่า ฝนตกแล้ว เราจะได้ออกกันแล้ว อืม สะพานขาด จริงเหรอ เฮ้ย สีเหมือนเลือดเลยอะ สรุปว่าสะพานขาด แล้วก็แม่น้ำที่เป็นสีเลือดเพราะว่า อาจจะเป็นโรงงานปล่อยน้ำเสียมาทำให้ เป็นอย่างนั้น สรุปว่าผู้หญิงคือคนนี้ชื่อเรพระเอกชื่อไว ต้องไปหาผ้าห่มเพราะว่าคืนนี้คง ออกจากที่นี่ไม่ได้มีพายุไต้ฝุ่นมา ต้องกลับออกไปหาผ้าห่ม แล้วก็ อุปกรณ์นอน เครื่องนอนนะครับ อืม โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกลายเป็นอย่างเงี้ย เอาเฮ้ย กลายเป็นโรงเรียนร้างเลยอ่ะ เฮ้ย อืม อะไรเนี่ย เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น ไวไม่หายใจแล้ว ตายแล้วเหรอ โอ้ ครับ ก็จบสำหรับ Detention ภาคสองเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ติดตามตอนต่อไปภาคสามนะครับ มีอะไรก็ติชมแนะนำลุงหนูมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับเกม Detention ภาคสาม เร็วๆนี้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ